วันนี้จะมาเปลี่ยน ยางหุ้มเบาะ เชฟดีแม็ก นี่ไม่ออกนะครับ ออกแล้วทำยังไง นี่ เชฟลูนี่แม็ก กดตรงนี้นะครับ นี่เนี่ย สองข้าง แล้วก็ดึง แต่มันไม่ออก ให้ทำแบบนี้ เข็มล็อกหนีบนะครับผม ตรงนี้ ตรงนี้ สองข้างนะครับ หนีบเลย ขออนุญาตบังกล้องนะจ๊ะ เลย จุบ เอาละ มานะครับ หนีบสองข้างอย่างนี้ครับ เห็นไหมเห็นไหม ง่ายๆ แล้วก็ดึงขึ้นมาเลย จุบ ตะแดน ก็เปลี่ยนยางหุ้มเบาะได้เลยนะครับ โอเค